กราบขออภัยในคำหยาบคายด้วยครับ
เดี๋ยวแม่งเจอกูแน่ไอ้เหี้ยดอกเบเกอร์เนี่ยสัตว์กูจะหยุดเกมสี่รอบไอ้สัตว์ เคแม่งเจอ Flying Dutchman ไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้แย่แน่เกมเนี้ยมามาลองดูแย่อีกทีดิ
ตีกันเหี้ยเลย
เฮ้ยงัดงัดตัวจริงมาเลยเหรอวะ มึงทำให้พี่ดูดูต่ำต้อยกว่าเดิมนะเว้ย
You ready?
By your compass.
Well, we're starting, so get ready.
Step lively now. Your admiral is on board. I change tacks. Set my jib.
ดูไว้นะ ซับบูเฟอร์บับดูไว้ซับบูเฟอร์
เนี่ยเลือดครึ่งหลอดกันเลยบูฟเฟอร์ตอนเนี้ย
เออ
เกม damage ต้นเกมมันแรงเลยโถ่เฮ้ยเอ้ย โอเค โอ้โหไอ้เหี้ยห้าทีป้อมแตกแม่งตึงจังวะ
มัน เหี้ยปรีหายเวลสี่อย่างเสียแม่ง
โอ้พี่ลำบากทั้งคู่ผมก็ลำบากพี่ก็ดูน่าจะเห็นอยู่ อันนี้โคมันจะสบายแล้วด้วย
ไอ้แย่แม่งเล่นกู เฮ้ยพี่ต้องอึดว่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว โคตรมั่วเลยเฮียกู ก็ได้อยู่ แม่งเติมไม่พักเลยไอสัตว์ อะไรวะทีม
เอาเอาเอา
ช่วยไม่ได้เลยพี่ผมมาช้าไปนิด
ช่ำอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเฮียขึ้นมาบ่อยจังวะไอ้เฮีย
อะไรทุกอย่างอะไอ้อะไรวะที่
ออกจากเกมพี่
เดี๋ยวก่อน ใจเย็นเล่นดีๆใจเย็นใจเย็น
ไอสัตว์มีเกมแม่งมีฉาดไอ้เหี้ยเอ้ย
ตามมาตามตามตาม
อะไรเอ่ยใส่กูเลยเฮีย
ตามมา
ไม่เป็นไรค่อยตอบ เดี๋ยวค่อยตอบไม่หลังอะไรเลยอ่ะ
มีโดด หมดแล้วหมดแล้วต้องถอยแล้วพี่ ไม่ไหวไม่ไหว มันมีตัวหลัง เดี๋ยวมาใหม่พี่ ไม่ทำเข้มไม่น่าเฮีย
ไม่ต้องรอดไม่ต้องรอดนู่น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  กลับไปนู่นนะ
As you wish.
เดี๋ยวแม่งเจอกูแน่เฮียดอกแบกเกอร์เนี่ยสัตว์กูจะหยุดเกมสี่รอบไอ้สัตว์
อ่า หยุดเยอะจังวะ
ไม่ทำให้ผมดูแย่ดิ ให้ผมดูแย่ออก stream มาดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวออกซิมสันกาดว่ะ
กิมกิมไม่ใช่ซิมสันซิมสันนั่นมันตัวเหลือง
Fair enough.
กิมกิมสันกาด จบแล้วพี่ตู่พี่ตู่ชอบตัวเหลืองแล้วเนี่ยไอซิมสันนะ
เออ
โอ้จบแล้ว
ซิมสันกาด
ซิมสันมันตัวสีเหลืองๆพี่
Not yet. Full sail ahead.
เราไปเอาเนโคไหมพี่ Shadow Fiend
มี smoke นะมี smoke นะเซอร์ไพรส์ตีนในโคได้นะมี smoke เอายังหนึ่งสองสามไปพร้อมกันนะเอานัดลุย
เดี๋ยวก็รู้ว่ามันเราสะพายมันหรือมันสะพายเราอ่ะ
Set my jib. It's not time yet.
มันมีบิ๊กซีโอบนะ
เออให้แม่งโอบไปเถอะ กูจัดให้แม่งโอบเอง มันเป็นการลง skill ที่เหมาะสมนะใครดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะ บอกเลย
แม่งทำให้กูดูแย่ไอ้สัตว์
นั่นไอ้เหี้ยนู่นโลกเต้นไปนู่นแล้วน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจย้อนใจใจใจร้อนไปใจร้อนไป เดี๋ยวได้แล้วสองแหลกก่อนได้แล้วสองแหลกเดี๋ยวแม่งเจอกูเดี๋ยวกูออกจากเกมแล้วหืม ขึ้นขึ้นยื่นตัด
And we're
ทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็น
กูจะไปลำแม่งในป้อมเลยคอยดูนะ
I go.
ไปกันป้อมกลางนะ ไปได้ไหมเนี่ย ไปนะ
แบ็คดงแบ็คดอคุยไม่สนหรอก
Nice. Their top tower smashed
Fair enough.
กลับมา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  เหนือกลับมาพักหน่อย เฮ้ย
I'm being told I'm supposed to say ownage.
Tormentor ไหมพี่ Tormentor ไหม
เทอร์โมมิเตอร์เทอร์โมมิเตอร์
เล่นอยู่ใครเนี่ยภาษาอังกฤษแต่ละคนเช็ดแค่กูรู้ตัว แต่ละคนเรียกเรียกชื่อไม่เหมือนกันสักคนเลยตัด เติมเลือดอยู่ชิบหายละ
I wouldn't worry about it though. It's not so. Tower's taking a beating.
เฮ้ยหนีหนีหนีมาหนีมาเดี๋ยวมา
ไม่ไหววะ เช็ดเค
Your middle tower might need a little attention. You are not going to like this. They are really tearing that.
เช็ดเคแม่งเอาคืนไอ้สัตว์เอ้ย
เออได้หยุดดูดบุหรี่เฮีย
Hey, might want to defend your middle barracks. You have a lot of bricks.
Bad news, he's leaving your middle barracks. Middle barracks. All right, walk it off.
ผมจะเกิดแล้วพี่
Might want to haul ass
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่ได้กดไม่ได้อยู่กด
เรือมาถ้ากูอยู่นะสบายใครใครดูวะเหี้ย
ข้ามไปตัดเทียงก่อนได้ป่ะข้ามไปตัดเทียงก่อนได้ป่ะ
ให้ขวามือ ดูของจริงดู มึงรอกูด้วยดิป้าไม่เหี้ยเวลามึงจะได้มึงเหี้ยกูเผื่อกูตาย
เปลี่ยนรองเท้าด้วยว่ะผมเปลี่ยนรองเท้าก่อน
ผมออกออกออกของซับเยอะไม่ได้แล้วกดรวนแล้วกดมั่วซั่วตัวเหล่งไงนะเออเอาอันนี้กูเอาเอา
ไม่ไม่ไม่พี่มั่วอยู่แล้วไม่ไม่ไม่
ไปพี่ไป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 
ไอ้แล้วชาแมนเป็นเหี้ยแล้วมึง
แม่ไม่รู้จักเรือ Flying Dutchman ไอ้สัตว์
ดูจังหวะนี่นะ ถ้ามีติ๊บก็อยากได้ติ๊บ
มีติ๊บไหมล่ะไอ้สัตว์รู้จักไหม Flying Dutchman ไอ้เหี้ยทำให้กูดูแย่ไอ้
เน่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 
ไปเลยไปเลยเลยตัวเลยตีโลหะเลยตีโลหะเลย
สัตว์ โลช้านี่โลช้านี่ทุกคน
โลชานตายไปแล้วพี่โลชานตายไปแล้วใจเย็น
โลกอีกทุกคนโลกอย่าทุกคนอย่าโลกทุกคนอย่าเพิ่งโลกดิใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใครโลกก่อน
ไม่ใช่กูเนี่ยกูเนี่ยโลก ไอ้สัตว์ไม่ทำให้กูดูแย่ เอาป้อมดีกว่าโฟกัสป้อมดีกว่ากูดูแล้วต้องกลับแล้ว พี่ถอยดีกว่าถอยดีกว่า
I change tacks.
ไม่มีใครยิงป้อม หายแล้วไอ้เหี้ย หายแล้วไอ้เหี้ย มัน buyback สองตัวแล้วได้ buyback สองตัวแล้ววะ
ผมมี buyback ผมมี buyback
ผมวิ่งไปเติมผมไปช่วยไอเดฟอยู่
กลับเลยกลับเลยเอเดฟกลับเลยกลับเลยพี่กลับเลยกลับเลยเดี๋ยวผมไปรับผมไปรับโน่นสี่มุมเมืองอ่ะรอรอสี่มุมเมืองเลย
คุณรั่วเลยมีสี่มุมเมืองด้วย ได้ buyback สองตัว ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
แล้วชิปมันคืออะไรวะชิบหายแล้วเนี่ยไม่เข้าใจ
เนี่ยพี่ดูเด็กชิบหายป้อมแตกเลยบ้านแตกเลย มึงอะโลกน้องใช่ แล้วกูมี buff ให้เพื่อนทุกอย่างอะดิ แล้วกูมี buff ให้เพื่อนทุกอย่างอะดิไอ้เหี้ยแล้วกูมี buff ให้เพื่อนทุกอย่างอะดิ เย็ดแม่แล้วกูเลยอะมาดิ ไม่ไหวว่ะ ว่ากูต้องกลับ แล้วเป็นเหี้ยอะไรไอ้ฟ้า มี buyback มี buyback
เฮ้ยมึงฆ่าพี่ต้องนี่หัวทองเออนะเออ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
แน่นอนแน่นอน สวยงามสวยงามไอ้เล็บสวยงามสวยงามมากทำถูกแล้วเอ้ยต้นไม้ต้นไม้เอาแล้ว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 ย่องย่องย่อง โอ้โหเสียดายว่ะจังหวะนี้
ทีเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าโลกอย่าโลก ทุกคนขอร้องอย่าโลกครับอย่าโลก
กูฟังเสียงมึงแล้วกูตกใจหมดแล้วนายปั๊มเฮีย
อย่าโลกทุกคนอย่าโลก ไปแหลกซ้ายเลยครับไปแหลกซ้ายเลย ป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อนได้ไหมอ่ะ กูของจริงเนี่ยไอ้สัตว์นะกูของจริงเนี่ยไอ้สัตว์รู้จักไหมไปอีแดดแมนไอ้สัตว์ ป้อมซ้ายพี่ป้อมซ้ายก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน ฮัลโหล กูไม่ธรรมดาดิทุกคนอย่าโลก กูเนี่ยโลกไอ้สัตว์ พี่ปางเขาทำอะไรอยู่น่าจะทำงานอยู่มั้ง เกมให้หยุดเกมก่อนไอ้สัตว์ ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย สัตว์ ออกมีเด็กเฮีย แม่รู้จักไหมสัตว์ไฟอิงดัตแมนไอ้เฮีย
พอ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 
เออน่าใช่มั้งสัตว์ ทอกดิมีติ๊บป่ะมีใครมีติ๊บให้ดอเบเกอร์ทีดิพี่ ติ๊บหมดว่ะ แม่ในบ้านดิไปดิในบ้านแต่แทงเองแตกยัง ในบ้านหน่อยสารฝันหน่อยสารฝันผมหน่อยดิ มันเกี้ยวแม่งว่ะผมแทงเอง พี่อะไรสัตว์ เป็นพี่อะไรสัตว์ เป็นพี่อะไรไอ้สัตว์ เป็นพี่อะไรไอ้สัตว์เย็ดแม่ทอกมีเดเฮีย ทอกมีเดไอ้สัตว์
ไอ้ใครถีบกูเข้าไปเมื่อกี้
แบ็คเพร์ลไอ้เฮียกับตันแจ็คสเปโร่อ่ะทุกคนดู แม่งกำหมัดสัตว์